สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฝนตกแฮงแฮง ฝนตก ป้าเดือนมาถ่ายบรรยากาศฝนตกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ฝนตก เบิ่งบอนสีป้าเดือนฝนตกอยู่ ให้เบิ่งบรรยากาศฝนตกเนาะค่ะเนาะ ฝนฟ้าฮ้องตึมๆ อยู่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า มาให้กำลังแรงใจป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่มาก็ได้ ให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน เบิ่งบรรยากาศฝนตกนำป้าเดือน ป้าเดือนถ่ายบรรยากาศฝนตกให้เบิ่ง เบิ่งบอนป้าเดือนตากฝนตากแดดเบิดมื้อเบิดเว็น ยามฝนมาก็ตากฝน ยามแดดออกก็ตากแดด ป้าเดือนนั่นเอาไว้กลางแจ้งเลยเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้ต้นไหลป้าเดือนเบิ่งดูงามๆ ฝนตกคักฝนตกแน่ ฝนตก ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบเพิ่นเอาถุงยางไปครอบไว้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นย้านมันนั่นซ้ำ เพิ่นย่างออกมาจากอันหม่องกักโตแล้วมาเอาอันนั้นสวมไว้ ป้าเดือนบ่ได้สวมให้ เพิ่นเลยมาสวมเอง ฝนตกแฮงๆ มึงดู ฝนตก เบิ่งฟ้า ป้าเดือนอยู่ชายคา ให้เบิ่งท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็ย้านฟ้า ก็เลยถ่ายเบิ่งให้เบิ่งอันอยู่นี่ เบิ่งสวนกุหลาบ เพิ่นตัดออกไปเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ เหลืออยู่ดอกเดียว เพิ่นบ่ได้ตัด เพิ่นก็เลยเอาอันถุงไปครอบไว้ เอาถุงพลาสติกไปครอบไว้ ต้นนั้นแห้วป้าเดือนก็คือกัน ฝนตกมา มันขึ้นไปแล้วมันก็ยอดหักลงเบิด กำลังแตกกอหลาย อินทผลัมกำลังงาม เบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้อง ฝนตกน้ำเริ่มขังแล้วเห็นบ่ น้ำเริ่มขังแล้ว ป้าเดือนขยายบอนสีก็ได้หลายหลายต้นแล้วเนาะค่ะเนาะ หลายต้นแล้วล่ะ เทิงป้าเดือนก็เอาเมือบ้านนำ วันนี้ก็สิขยายใหม่อีกอยู่ ให้อีกจักหน่อยจั่งค่อยสิขยาย มันกำลังแตกกอขึ้น แตกกอขึ้นดีดี ป้าเดือนสิขยายใหม่อีกอยู่ แตกกอขึ้นหลาย เบิ่งดอกอันนี้ถืกฝน เขาเอิ้นดอกอิหยังเนาะ โอ้ ดอกแก้ว มันก็คือดอกแก้ว ดอกแก้วถืกฝน เบิ่งพี่น้อง ไอ้ลมแฮงๆ พุ้นน่ะ ลมแฮงๆ บักม่วงติงลงแงงลงแงงอยู่ ลมแฮงคัก ต้นบักม่วงใหญ่ๆ อันนี้บักยมป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ยังบ่ทันได้ออกดอกปานใด ป้าเดือนยังบ่ทันเห็นดอกมันเลย อันนี้ต้นกล้วยป้าเดือน อันนี้ก็ต้นกล้วยหอม กล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้าปลูกใกล้ๆ กัน มันบ่มีที่ปลูกเนาะค่ะเนาะ ใบเตยถูกฝนงามงาม เขียวจุ่มอุ้มอยู่ อันนั้น อันนี้ต้นสาคูป้าเดือนปลูกไว้เนาะ ป้าเดือนว่าสิเอาไปบ้าน บ่ทันเอาไป มันบ่มีหม่องปลูก ปลูกใส่กระถางไว้ ยามป้าเดือนไปบ้านป้าเดือนค่อยสิยกไปใหม่ ให้ลูกมาฮับ บัดนี้ป้าเดือนก็สิยกเมือบ้านนำ เพราะว่าป้าเดือนยกไปหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ยกไปบ้านหลายอย่างแล้ว ว่าสิเอาต้นนั้น สาวน้อยปะแป้งไปบ้าน ยังบ่ทันเอาไป เดี๋ยวจั่งค่อยสิเพาะไว้ใหม่ จั่งค่อยสิอันนั้นใหม่ เพราะว่ามันเกิดขึ้นงามงาม สาวน้อยปะแป้ง มึงดูพุ่น แตกกอแตกแขนงไปเบิดแล้ว อันนี้ต้นชะอมงามงาม ป้าเดือนสิเบิ่งฟ้า พุ่นน่ะ แจ้งจ่างป่างอยู่ ฝนตก นกพากันอยู่พุ่น แตกสวดๆ อยู่นก ถอยหลังก่อน ย้านฟ้า ฟ้าฮ้องอยู่บึ้มๆ อยู่ โอ้ย ย้านฟ้าแฮง เทิงอยากให้พี่น้องเบิ่งนำ เทิงย้านฟ้า เบิ่งน้ำเริ่มขังแล้ว ฝนตก น้ำเริ่มขังต้นกุหลาบแล้ว เริ่มขังแล้ว เดี๋ยวยังค่อยมาจ่อมันออก ฝนตกเนาะค่ะเนาะ เริ่มขังแล้ว ต้นนั้นนั่นป้าเดือนก็งามงาม ต้นนั้น นั่นต้นผักกระถินที่ป้าเดือนปลูกไว้ กำลังใหญ่ ต้นมะเขือพวงก็งาม มะม่วงป้าเดือนก็สิขนเมือไปปลูกบ้านอยู่ มะม่วงเนาะค่ะเนาะ ขนเมือไปปลูกบ้าน เบิ่งบอนสีป้าเดือน ฝนตกถืก อันนั้นอีกอันหนึ่งกำลังแตกกอเต็มเลยพุ่นน่ะ แตกกอดีดีเนาะค่ะเนาะ งามคักงามแน่ ใบบักใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อร่ำเลย นี่ อันนี้ก็ต้นนั่น ต้นเฟิร์นป้าเดือน ป้าเดือนเอาต้นเฟิร์นมาปลูก น้ำขังเบิด น้ำขัง น้ำเริ่มขัง อันนี้ต้นนั่น มันทับทิมป้าเดือนบ่ทันได้เอาลงดินอยู่ เดี๋ยวป้าเดือนสิเอาลงดินอยู่ เพิ่นสิให้ลงหม่องใดบ่ บ่มีฮอดหม่องสิลง ที่มันจำกัดเนาะค่ะเนาะ ที่จำกัดแฮง เบิ่งฟ้า หมากม่วงเพิ่นนั่น อันแต่โดนๆ มันเป็นหมากม่วงอันสามฤดูเนาะค่ะเนาะ มีอยู่สามต้น สี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่ต้น มันเฒ่าแล้ว มันปลูกไว้แต่โดนเนาะ อันทางพุ้นข่าป้าเดือนปลูกไว้ให้เพิ่นงามงามข่า ถ้าเที่ยวออกไปเพิ่นก็สิได้กินนั่นน่ะ เพราะว่าปลูกไว้หลายอยู่ หลายอย่างอยู่ได้กิน ตะไคร้ก็กำลังงามอยู่ทางพุ้น เบิ่งบอนสีป้าเดือนเอาไปไว้ทางพุ้น เอาไปจุ่มกันไว้ทางพุ้นเบิด เพราะว่าทางพี้อันเพิ่นนั่นฉีดยากุหลาบแล้ว บัดทีนี้อันยามนั้นบอนสีป้าเดือนหดเหลืออยู่ใบน้อยๆ หนึ่ง มันบ่ถืกกันเท่าใดบุ บัดนี้ป้าเดือนเลยแยก พอแยกไปทางพุ้นจั่งค่อยฟื้นใบพือวือผวาขึ้นมา แต่กี้ป้าเดือนเอาไปไว้อันทางกุหลาบหลายๆ พุ้น บัดนี้ป้าเดือนเลยแยกออกเป็นส่วนเป็นสัดแล้ว บ่ให้ใกล้กันเนาะค่ะเนาะ บอนก็งามงาม เบิ่งอันดอกแก้วงามคักงามแน่ ค่ำแลงเท่าใดแฮ่งบานคัก ดอกแก้วบานขาวจานทานอยู่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิไปเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินก่อนมื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นกินก่อน ผ้าก็รีดบ่ทันแล้วอยู่มื้อนี้ ผ้าแห้งบ่อันนั่นกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเทิงรีดนั่น เทิงซักมือ เทิงซักเคียง ป้าเดือนย้านฟ้า เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็สิจบอยู่ต้นดอกแก้วนี่ สวัสดีค่ะ